เรื่องย่อละครพริกกับเกลือรถสปอร์ตหรูของจี๊ดหญิงสาวหน้าตาดีขับด้วยความเร็วสูงมาเจอแท็กซี่ที่ขับโดยดิ่งจอดติดไฟแดงจี๊ดเบรกรถเอียดเปิดประตูลงจากรถมาด้วยความฉุนเฉียวพร้อมเอาเรื่องดิ่งทันที ปะทะคารมกันสักพักจี๊ดก็รีบขึ้นรถขับออกไปทันทีที่จี๊ดเร่งรีบเพราะตั้งใจไปฉีกหน้าและวีนแตกใส่รัตนาเลขาของเจตนาพ่อของจี๊ดในงานเปิดตัวรถยนต์หรูของบริษัทโมเดิร์นคาร์ที่มีเจตนาเป็นเจ้าของบริษัท จี๊ดเข้าใจว่ารัตนาเป็นเมียน้อยพ่อของตนเหมือนกับที่วันดีแม่ของจี๊ดก็เข้าใจว่ารัตนาเป็นเมียน้อยของเจตนาสามีตนเช่นกันเทวันผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทโมเดิร์นคาร์และเป็นคนรักของจี๊ด ต้องลากตัวจี๊ดออกไปจากงานเสกเจ้าของบริษัทลักชัวรี่คาร์บริษัทคู่แข่งทางธุรกิจของโมเดิร์นคาร์ได้มาร่วมในงานนี้ด้วยพร้อมกับมารสีภรรยาสาวสวยที่มีอายุน้อยกว่ามากเสกสใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยอดชายกับใจดีเพื่อนสนิทของจี๊ดลากตัวจี๊ดออกมาที่รถและบอกให้จี๊ดกลับไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านทั้งคู่ขึ้นรถไปกับจี๊ดจี๊ดขัดใจมากเหยียบคันเร่งรถสปอร์ตหรูพุ่งทะยานออกไปโดยใช้ความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆข้างหน้ามีคนกำลังจะข้ามถนนจี๊ดตกใจเหยียบเบรกอย่างแรงทำให้รถเสียหลักเฉี่ยวไปถูกชายคนนั้นล้มลงหัวกระแทกขอบทางรถของจี๊ดจอดสงบลงได้เมื่อชนเข้ากับต้นไม้ข้างทาง จี๊ดโกรธจัดลงจากรถจะไปวีนใส่ชายคนนั้นที่หัวแตกนอนบาดเจ็บอยู่ปรากฏว่าชายคนนั้นคือดิ่งนั่นเองจี๊ดเห็นว่าเป็นคู่กรณีเก่าก็ยิ่งใส่อารมณ์โวยใส่หาว่าดิ่งเป็นมิจฉาชีพเป็น18มงกุฎ ยอดชายกับใจดีบอกให้จี๊ดสงบสติอารมณ์เพราะจี๊ดเป็นคนผิดจี๊ดอารมณ์เสียหนักขึ้นรถจะขับกลับบ้านแต่รถเกิดสตาร์ทไม่ติดดิ่งแสดงน้ำใจอาสาซ่อมให้หลังซ่อมจนรถเป็นปกติดิ่งก็หมดสติร่วงลงไปนอนกองกับพื้นทันที ยอดชายตัดสินใจให้พาดิ่งไปที่บ้านจี๊ดก่อนจี๊ดไม่พอใจมากแต่ขัดไม่ได้เพราะยอดชายบอกว่าดิ่งเกิดอุบัติเหตุจากรถของจี๊ดเมื่อดิ่งฟื้นขึ้นมาก็ได้ปะทะคารมกับจี๊ดอีกครั้งจี๊ดไล่ดิ่งออกจากบ้าน ระหว่างทางดิ่งได้ช่วยชีวิตของเจตนาและวันดีพ่อกับแม่ของจี๊ดไว้จากมือปืนที่มาลอบฆ่าเจตนาเห็นดิ่งยังมีอาการบาดเจ็บจากที่ช่วยตนและดิ่งยืนยันไม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแถมกระเป๋าเงินยังถูกล้วงไปอีก เลยให้พักอาศัยในบ้านเป็นการตอบแทนบุญคุณ ทำเอาขัดใจจี๊ดและวันดีมากเจตนาเรียกหมอเวทหมอประจำบ้านมาทำแผลให้ดิ่งหมอเวทคลับคล้ายคลับคลายดิ่งแต่นึกไม่ออกมาเคยเจอที่ไหน จี๊ดแกล้งดิ่งทุกทางเพื่อให้ออกจากบ้านเธอไปเจตนาห้ามขาดไม่ให้จี๊ดราวีดิ่งอีกทำเอาจี๊ดยิ่งเคืองดิ่งเจตนาพาดิ่งมาทำงานที่บริษัทตนเพราะดิ่งบอกว่าเป็นช่างซ่อมรถ ดิ่งแปลกใจที่พบว่าบริษัทของเจตนาคือโมเดิร์นคาร์คู่แข่งทางธุรกิจกับลักชัวรี่คาร์ซึ่งเป็นของเสกพ่อของตนที่นี่ดิ่งพบกับเทวันซึ่งพูดปักปรำใส่ร้ายเสกว่าเป็นคนส่งคนมาลอบฆ่าเจตนา ดิ่งตัดสินใจทำงานที่โมเดิร์นคาร์เพราะเห็นความไม่ชอบมาพากลและสงสัยว่าทำไมเทวันต้องยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เสกส่วนเทวันก็ไม่ถูกชะตากับดิ่งอย่างมากเจตนาให้จี๊ดเลิกทำตัวไร้สาระแล้วมาทำงานกับตนที่บริษัท จี๊ดปฏิเสธดิ่งเห็นใจเจตนาเลยคิดจะทำอะไรสักอย่างดิ่งแกล้งพูดจาดูถูกจี๊ดว่าถ้าทำให้บริษัทพ่อของตัวดีไม่ได้ก็อย่ามาทำให้เสียจี๊ดโกรธมากตัดสินใจทำงานที่โมเดิร์นคาร์ทันทีเพื่อลบคำสบประมาทของดิ่ง ดิ่งบอกเจตนาว่าถ้าได้เงินเดือนแล้วจะออกไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกไม่รบกวนอยู่ที่บ้านของเจตนาอีกต่อไปเจตนาพอใจที่ดิ่งเป็นแรงผลักดันให้จี๊ดมาทำงานได้เสกพยายามตามหาและสืบข่าวของดิ่งเพราะดิ่งหายตัวไป แท้จริงแล้วในอดีตที่ต่างประเทศดิ่งเคยเป็นคู่รักกับมารสีดิ่งรักมารสีมากตั้งใจว่าเรียนจบจะแต่งงานกับเธอแต่เมื่อมารสีกลับมาที่เมืองไทยก่อนมารสีก็หายไปจากดิ่งและไม่เคยติดต่อดิ่งอีกเลย ดิ่งมารู้ว่ามารสีได้แต่งงานและอยู่กินกับเสกพ่อของตนดิ่งเสียใจมากทิ้งการเรียนกลับเมืองไทยทันทีเสกเสียใจมากที่ดิ่งทิ้งการเรียนโดยไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรสุวิมล น้องสาวของดิ่งก็เพียรพยายามตามหาตัวพี่ชายมารสีเริ่มร้อนใจและพยายามตามหาดิ่งเช่นกันเพราะกลัวว่าเมื่อดิ่งได้กลับบ้านและเสกรู้ความจริงทั้งหมดแล้วสิ่งที่ลงทุนทำก็จะพังหมด เจตนาให้จี๊ดไปเรียนงานกับรัตนา จี๊ดอยากลบคำสบประมาทของดิ่งให้ได้เลยจำต้องทำตาม ใจดีบอกให้จี๊ดมองรัตนาในมุมที่ดี จี๊ดยิ่งขัดใจรัตนาใช้ความเย็นสอนงานและรองรับอารมณ์ของจี๊ด ทำให้จี๊ดเริ่มเข้าใจในตัวรัตนามากขึ้น หมอเวทเจอมารสีอย่างบังเอิญที่ร้านอาหาร และได้บอกมารสีไปว่าเจอผู้ชายคล้ายดิ่งที่บ้านของเจตนา มารสีแก้ต่างว่าไม่น่าเป็นไปได้ เพราะดิ่งหรือสยามยังเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ มารสีแกล้งโทรเข้าหาดิ่งที่บ้านของเจตนา แต่จี๊ดรับสายและเหวี่ยงใส่มารสี มารสีแน่ใจแล้วว่าดิ่งอยู่ที่บ้านเจตนาจริงๆเงาะเพื่อนของจี๊ด ทำงานในโมเดิร์นคาร์เช่นกันเงาะลักลอบได้เสียกับเทวันเงาะหลงรักและปลาบปลื้มในตัวเทวันเพราะเห็นว่าเก่ง ดิ่งรู้ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่และสงสารจี๊ดแต่เลือกที่จะเก็บเงียบไว้ ใจดีและยอดชายก็เห็นความผิดปกติของทั้งสองคน ยอดชายบอกจี๊ดว่าเทวันกำลังนอกใจ แต่จี๊ดไม่เชื่อหาว่ายอดชายมีอคติกับเทวันอยู่ก่อนแล้ว มารสีตามหาดิ่งจนเจอและขอนัดคุยกับดิ่ง ดิ่งยอมไปตามนัดของมารสี แต่จี๊ดแอบตามไปด้วยโดยที่ดิ่งไม่รู้ตัวมารสีสร้างเรื่องโกหกดิ่งว่าถูกเสกปล้ำจึงต้องยอมแต่งงานอยู่กินด้วย ดิ่งไม่เชื่อแต่มารสีใช้มารยาจนดิ่งใจอ่อน จี๊ดสงสัยว่าดิ่งกับมารสีรู้จักกันได้ยังไง จี๊ดมาบอกเจตนาเรื่องนี้เพื่อให้ไล่ดิ่งออกเจตนาเรียกดิ่งเข้ามาถามดิ่งบอกเป็นเพื่อนดิ่งยังได้ทำงานที่โมเดิร์นคาร์ต่อ ทำเอาจี๊ดแทบคลั่ง สุวิมลเจอกับยอดชายทั้งคู่เป็นคู่กัดกันตั้งแต่เจอหน้ากันครั้งแรก จี๊ดให้ด้วงกับโพแกล้งดิ่งเพื่อให้ดิ่งถูกไล่ออกแต่ด้วงที่ได้รับคำสั่งมาจากเทวันโดยตรงได้ถอดน็อตล้อรถของลูกค้า ดิ่งเอารถออกไปเทสก่อนส่งคืนลูกค้า ล้อหลุดรถเกิดเสียการทรงตัวทำให้ดิ่งเกิดอุบัติเหตุดิ่งบาดเจ็บดิ่งนึกถึงภาพที่เห็นด้วงก้มก้มเงยอยู่ที่ล้อรถก่อนที่ตัวเองจะเอามาขับเทส จี๊ดตกใจและเสียใจคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุทำให้ดิ่งบาดเจ็บครั้งนี้ เพราะคิดว่าด้วงทำตามที่ตัวเองสั่ง จี๊ดเล่าเรื่องให้รัตนาฟังยอดชายเองก็สงสัยและรู้เรื่องไปด้วย จี๊ดดีใจที่ดิ่งไม่ตาย ทุกคนแปลกใจกับท่าทางดีใจของจี๊ด โดยเฉพาะเจตนายอดชายให้จี๊ดขอโทษดิ่งไม่งั้นจะบอกเจตนา จี๊ดจำใจต้องไปสารภาพและขอโทษดิ่ง ดิ่งลงโทษจี๊ดด้วยการให้มาดูแลตนจนกว่าแผลจะหายบาดเจ็บ ระหว่างที่จี๊ดมาดูแลดิ่งทั้งคู่ก็เกิดความใกล้ชิดจนก่อให้เกิดความรู้สึกแปลกในใจโดยที่ไม่รู้ตัว เทวันเห็นทั้งคู่อยู่ใกล้ชิดกันก็หึงหวง สุวิมลเจอกับดิ่งโดยบังเอิญที่โรงพยาบาล สุวิมลตกใจเพิ่งรู้จากดิ่งว่ามารสีเคยเป็นคนรักของดิ่ง สุวิมลรู้ว่าดิ่งได้รับข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับเสกมาจากมารสีสุวิมลเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวกับเสกและมารสีให้ดิ่งฟัง ดิ่งเป็นห่วงพ่อ แต่เลือกขอสืบเรื่องราวในโมเดิร์นคาร์ก่อน จี๊ดเจอต่างหูของเงาะในรถของเทวัน จี๊ดช็อกนึกถึงคำเตือนของใจดีที่บอกว่าเทวันกำลังนอกใจจี๊ดไปหาเงาะ ซึ่งจี๊ดไม่เชื่อจี๊ดตั้งใจหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้ เงาะมาหาเทวันที่คอนโดเทวันตกใจเพราะจี๊ดกำลังจะมาหาที่ห้อง เงาะให้เทวันเลือกระหว่างตนกับจี๊ด เทวันโกรธมากเพราะไม่เคยคิดจริงจังกับเงาะ เมื่อถูกกดดันเทวันเลยแสดงตัวตนที่แท้จริงใช้กำลังตบตีจนเงาะขยาดและเริ่มกลัวเทวัน จี๊ดมาบอกเทวันว่าขอเลื่อนวันแต่งงานออกไป ด้วยเหตุผลที่ว่าขอให้แน่ใจในตัวของเทวันก่อน พร้อมชูต่างหูของเงาะที่เก็บได้ในรถให้เทวันดู เทวันไม่ยอมรับเรื่องเงาะแต่ต้องจำใจทำตามที่จี๊ดต้องการ มารสีที่ยังรักดิ่งอยู่และไม่พอใจที่เห็นดิ่งใกล้ชิดกับจี๊ด มารสีเลยยุเทวันว่าจี๊ดมีอะไรกับดิ่ง เทวันปกป้องจี๊ดจากมารสีแต่ในใจคิดคล้อยตามและหึงหวงจี๊ดกับดิ่ง เทวันเอาเรื่องดิ่งกับจี๊ดไปฟ้องวันดี วันดีตำหนิจี๊ดและห้ามดิ่งเข้าใกล้ลูกสาวตนอีกจี๊ดเครียดเรื่องเทวันเลยจะออกไปเที่ยวผับ ดิ่งกระโดดขึ้นรถไปด้วยจี๊ดพาดิ่งมาผับแต่ดิ่งกลับลากจี๊ดไปคลายเครียดด้วยการพาไปทำบุญ ทำเอาจี๊ดสุขใจเทวันตามไปที่ผับหวังว่าจะเจอจี๊ดแต่ไม่เจอกลับเจอมารสีเทวันพามารสีเข้าบ่อนพนัน ยอดชายโทรบอกจี๊ดว่าเจอเงาะแล้วในสภาพบอบช้ำทั้งตัวและมีท่าทางหวาดกลัวตลอดเวลา จี๊ดกับดิ่งรีบไปเจอเงาะด้วยความเป็นห่วง เงาะมองจี๊ดด้วยความรู้สึกผิดแต่เงาะก็ไม่ปริปากว่าถูกใครทำร้ายร่างกาย เทวันเอาเงาะไปขังไว้ที่คอนโดตน จี๊ดพยายามตามหาตัวเงาะที่หายไปด้วยความเป็นห่วง จนเกือบเจอเงาะที่คอนโดของเทวัน ธันวิทย์น้องชายของเทวันขู่ว่าถ้าเทวันไม่ปล่อยตัวเงาะไป เขาจะไปบอกจี๊ดเอง เทวันจำต้องปล่อยตัวเงาะอย่างเสียไม่ได้ ไม่นานเงาะโทรมานัดเจอจี๊ดและเล่าเรื่องราวของตนกับเทวัน รวมถึงบอกว่าเทวันเป็นคนทำร้ายร่างกายเธอให้จี๊ดฟังทั้งหมดพร้อมเตือนให้จี๊ดเลิกกับเทวัน จี๊ดได้ฟังถึงกับช็อกเสียใจและผิดหวังในตัวเทวันมาก จี๊ดหายไปจากทุกคนด้วยการให้ดิ่งที่เจอกันโดยบังเอิญพาไปที่ไกลๆ ดิ่งเห็นจี๊ดกำลังมีความทุกข์เลยตัดสินใจพาจี๊ดไปบ้านพักตากอากาศส่วนตัวของครอบครัวตัวเองซึ่งอยู่บนเกาะ โดยโกหกจี๊ดว่าเป็นบ้านของอดีตเจ้านายแม่ของตนที่เคยมาทำงานเป็นแม่บ้านให้ ระหว่างที่อยู่กันที่นี่ ทั้งดิ่งและจี๊ดได้เรียนรู้นิสัยกันมากขึ้น มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น มีความทรงจำดีๆที่ทำร่วมกันรู้สึกดีๆ และมีความอ่อนไหวเกิดขึ้นในใจของทั้งคู่ มารสีกับเทวันตามมาหาดิ่งกับจี๊ดที่เกาะ พร้อมความจริงที่ทำเอาจี๊ดตกใจช็อกและเสียใจอย่างหนักเมื่อรู้ว่าดิ่งคือสยามลูกชายของเสกแห่งลักชัวรี่คาร์ จี๊ดเข้าใจว่าดิ่งตั้งใจหลอกตน จี๊ดซึมเศร้าอาการเหมือนคนอกหักสุดท้ายด้วยหัวใจที่รักดิ่ง จี๊ดยอมเอาตัวเองเข้าแลกด้วยการบอกว่าจะแต่งงานกับเทวัน เพื่อพิสูจน์ว่าดิ่งกับเทวันใครเป็นคนดีและใครเป็นคนเลวกันแน่ ติดตามกันได้ต่อในละครพริกกับเกลือ